โอ้กว่าคือมันจะสมนะวะ สมอะไรเงี้ย ได้ต้มปลา
ห้วย เฮ็ดหยังล่ะพี่
เออสิมึงมากว่าส้ม
เอาไปใส่หยังล่ะ
ว่าจะไปใส่ต้มปลาเลยเด้
อุ้ย ต้มปลาเตี้ย
เออ
นี่แหละข่อยมัก คักแบบต้มปลานี่
มื้อแลงว่างบ่มื้อแลง
ว่าง
โอ้ยพอดีเลยมากินต้มปลาเฮียนเฮาเด้อมื้อแลง
เดี๋ยวข่อยดิโซ่ฝีมือเบิดจูโลกฟ้านี่ข่อยละต้มแซ่บกว่าหมู่นั่นน่ะ
โอ้ยแม่นได้ยินเขาว่าอยู่โอ้ยบักบอยเด้อสูว่าซั่นต้มปลาแซ่บคักว่าซั่นว่า
เนาะ
สูภัตตาคารบ่
งาม
เอาสิ มีเบอร์ผู้ใหญ่บ้านบ่
มีผู้ใหญ่บ้านมี
เออเรามากินน้ำ
เดี๋ยวก่อนที่โทรทีมงานเขามา
เออ
เอาผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เออ
กำนัน
เออ
สท อบตกับพาดบ่ได้ตัวกินเลยนี่ตัวอบตนี่
เออเอามาเบิดเลยมาเบิดเลย
คุยหยังกัน
โอ้อสมได้ยังมา
ยาสีฟันแอตตาแซน
แปรงแล้วแปรงนิดเดียวก็สะอาดตัวนี้เนาะ
แมน
โอ้ใส่ประจำนี่
เจ้า ฮะเจ้าก็ใส่บ่
โอ้ก็ใส่แหละเนาะน้ำมันมาพันดวงอ่ะ
แมน
เออ
เบิดไป
เบิดแล้ว
เอาคือบ่โทรสั่งเอา
เอาก็ว่าสิสร้างน้ำตัวนี่ล่ะ
บ่โทรเอาโลด 0856471234 เขามาส่งฮอดบ้านฮอดหม่อง เจ้าฮู้อยู่บ่พ่อใหญ่มอนสินค้าบุญมาพันดวงนี่
เออ
โจกโลกฟ้า เบิดประเทศเฮานี่ส่งออกฮอดต่างประเทศ
เออ
ใส่เบิด
เออเฮาก็ใส่บ้านเฮาก็ใส่เบิดบ้านนี่ล่ะ
คือว่ามันเบิดใส่มาหาเบิ่งดู เหม็นอีหลี
เออก็ยังว่ามันเบิด พอดีพอดี
ว่า
มาแล้วจังสี่พอดีเลย มื้อแลง สิชวนมากินต้มปลาอยู่เฮือน
ฮะ
ต้มปลาค่อใหญ่
ปูดนี่ล่ะปลาค่อใหญ่นี่ข่อยแฮงมักคัก
เออ
ข่อยมักหม่องนี้แม่แก้มมันนี่แม่พุ่มอยู่แม่พ่อใหญ่มอน
เออโอ้ยจัดให้จัดให้มาแก้ม
อีกหม่องนึง
มองใด
หม่องใส่มันน่ะ
ใส่โอ้ยบ่ได้บ่ได้เด็กน้อยกินบ่ได้ใส่
เอาเป็นหยัง
มันหนาว
เอาเดี๋ยวให้ข่อยถามก่อน
หม่องมันแสบพะนะ
พากันจองแก้มจองใส่แล้วสิให้ข่อยกินก้างสันติ
โอ้ยกินน้ำกันนานาสิจ้งไว้ให้อยู่เออเห็นว่าก็ได้เนาะ
บ่ ใครอยู่สัตว์
เอาจังซี่ ส่วนหัวของข่อย ส่วนหางของเจ้าได้บ่อย
นี่
ทั้งกลางน่ะ ของพ่อใหญ่มอน
โอ้บ่นึกว่าบ่ได้น้ำหมู่
ได้หลายแต่บ่ปลานั่น
ได้3ตัวเว้ย
ปาด
โอ้ ต้มเบิดเลยไอ้ต้มเบิดเลย
บ่ต้มบ่เบิด มันตัวใหญ่ต้มตัวเดียวก็กินบ่เบิด2ตัวนึงไว้ตะไคร้
อีสิบ่ซ้ำขาข่อยบ่
เว้ยใหญ่กว่าขาเว้ย3โลเนาะ
ปาโถ่
เอาจังซี่
เออ
ขันมันโตใหญ่ปานนี่ข่อยสิไปนำ พยาบาล
เออ
อสม.ผอ.โรงพยาบาลข่อยสินำมาจนเบิดเลยมากินต้มปลาเจ้านี่
ห่วยมันสิได้ขายบ่ล่ะขันมาหลายปานนั้นเอ้าต้มแม่นเบิดรถตัวละ3โลนี่
เก๋วเก๋ว
เออ โอเคเนาะตกลงมื้อแลงเจอกัน เดี๋ยว
เอา เจ้าสิไปใส่
เอาสิไปใส่เบ็ด
โอ้แม่นความเจ้า
วางซั่น
สิไปใส่เบ็ด
เออ
บ่ทันมีปลา
เออ
เอาเจ้าสิเอาปลาทางไหนมาต้ม
เอาก็กูคิดว่าสิได้เนาะสู
คิดว่าสิได้
เออ มื้อแลงเจอกัน
โอ้ย
เด้อ
ซั่นข่อยไปก่อนเด้อ
ไปไส
ไปตลาด
ไปหยังตลาด
ไปซื้อปลาค่อมาต้ม
เอ้า บักกอกนี่ อันทางนี้ใส่ได้อยู่ ทางนี้กินแล้ว
บ่เอาบ่
บ่ บ่
ใส่ต้มปลาแหม
ต้มบ่เป็น
เอ้า นี่อาลาดเบิดทั้งสองคนบัด หามึงเอ้ย ใส่เบ็ดดอกกู ต้มดีครับ บักกอกก็ได้